ได้เข้าไปศึกษาดูงานที่แม่มอกหลั่นล้าอีโคโนมี่นะคะที่จังหวัดลำปางนะคะ ก็ได้เกิดไอเดียแล้วก็แนวคิดใหม่ๆนะคะ ในการที่เราจะเตรียมพร้อมการรับสังคมผู้สูงอายุนะคะ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกันนะคะ เพราะโดยปัจจุบันนี้นะคะ สังคมผู้สูงอายุของเราก้าวเข้าสู่ที่ 100% แล้วนะคะ ยิ่งตำบลม่วงคำของเรานะคะ ตอนนี้ปาไปที่ 33.3% นะคะ เยอะมากนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง ก็คุยกับทางทีมนะคะ ก็เลยเกิดแนวคิดที่จะทำโครงการ The Old Man Town นะคะ เมืองผู้สูงวัยนะคะ ซึ่ง The Old Man Town นี้จะประกอบไปด้วย 6 มิตินะคะ มิติแรกก็คือการดูแลสุขภาพองค์รวมของผู้สูงวัยในตำบลม่วงคำนะคะ มิติที่2นะคะก็คือเกี่ยวกับสวัสดิการของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้สูงวัยนะคะ ที่กำลังจะก้าวสู่การเป็นผู้สูงอายุในอนาคตนะคะ และตอนนี้นะคะตำบลม่วงคำจะทำธรรมนูญสุขภาพนะคะ ตัดที่ผู้สูงวัยอายุ 50 ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็มิติที่3นะคะ เป็นมิติที่ดูแลเกี่ยวกับเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็อย่างที่คำขวัญเลยนะคะว่า มีการตีมีดนะคะ เป็น สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมหรือว่าอาชีพของ คนในตำบลม่วงคำเลยนะคะ แล้วก็อีกมิติหนึ่งก็คือมิติที่4นะคะ ก็คือมิติ ศาสนาและวัฒนธรรม และภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ของเรานะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราก็จะมีการนวดตอกเส้นนะคะ นวดตอกเส้นของตำบลม่วงคำไม่เหมือนที่อื่นนะคะ มันจะมีการนวดประกอบกับกิจกรรมก็คือดนตรีพื้นเมืองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก สถาบัน ราชภัฏเชียงรายนะคะ จะมีคณะแพทย์พื้นบ้านนะคะ จะมาดูเกี่ยวกับงานวิจัยของเราด้วย ซึ่งเราต้องมีวิทยาศาสตร์ในการดูแล เพราะเราจะสร้างเป็นนวัตกรรมนะคะ และสืบจากนั้นก็คือมิติที่ 5 ก็คือการดูแล การดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ของคนในชุมชนเรานะคะ แล้วก็มิติที่ 6 นี่ก็คือนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมและเทคโนโลยี เราก็จะต้องให้ผู้สูงวัยแล้วก็ผู้สูงอายุในตำบลม่วงคำปลอดภัยจากโลกออนไลน์ทั้งหลายด้วย เพราะมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ปะปนกันไปนะคะ แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะสามารถทำให้ผู้สูงวัยของเรานะคะ ได้อยู่ในสังคมนี้แบบปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ เหมือนดังคำวิสัยทัศน์ของนายกนะคะ ก็คือมุ่งมั่นพัฒนาประสานการมีส่วนร่วม สร้างเสริมชีวิตที่ดีประชาชนมีสุขนะคะ วันนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางราชวิไลนะคะ ที่ได้ให้โอกาสนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงคำได้จัดงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้เกิดขึ้นณองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ